ถ้าเบา
จักเสื้อกัน
เออนั่นละเอาว่าหันละ
ไม่อันนี้ก็บอกไม่ฟังอะไร
วางวางลงให้มันถึงนั่นนะ วางลงให้มันถึงเสาแน่นั่นใช่เออนอนไปจันละ เลี้ยนนี่ล่ะมันหักลืม
มันลืมใบตี
มองนั่นเรามองชุ่มมองเย็น
มองคอยมากคือมองคอยขามาโฮม มองไม่เปลือก น้ำหอมน้ำหอม
ปลูกแน่นๆรอด
หลายคนเขาเบาๆด้วย
เดี๋ยวยุคู่มันนั่นดิ
ใช่เอาพระอาจารย์เนี่ย ใช่เอาเลย
นี่มันยันแดด
นี่อยู่โอ้
ใกล้ๆกล้องเนี่ยค่ะดี
นี่อยู่
เอาน้ำหอม อาจารย์เห็นก่อน อาจารย์ทำก่อนค่ะ
เดี๋ยวเงียบไปน้ำมัน เอาวันนี้แม่ออกเข้า ตัวแทนของได้กลุ่มห้าวันนี้ขึ้นมาได้เสาโทเอาอักมาวันนี้ เอาอักมา
ลำไยกูยางได้เข่งขัด
จัดขึ้นก้อนอย่างตัวนี้
ก้อนครับมันจะ
ก้อนบ่
ไม่ได้การไป
ให้ผู้
อ๋อได้ได้
ผู้ละ
เอาขึ้นในลานเนาะเอาขึ้นในลาน
สียังงานมาหน่อย สียังงานมาเพราะว่า
ตีข้องก้อนตีข้อง คนคนเราครับ
เอาคุณแม่คุณแม่คุณเจ้าภาพไป
โยกช่วยกันโยก
เอ้ย โอ้ขึ้นไปแล้วเสา
สาธุ
เด้อ เด้อ
ไป พูดหน่อยช่วยกันคนดิ คุณเอาเชือกมามัดกัน
โอ้ยหมุนมาได้เนี่ยยังน่ะ ลองถือกี่บ่
ถึงแล้ว
แนวนั้นบ่
เดี๋ยวว่า
อ๋อเขามัดทางนั้นเนาะ
โอ้แต่ว่าที่นี่ที่ถึงแก่นี่ที่
ดึงเอา
ดึงเลย
ดึงเลย
นี่แล้วล่ะ มัดไหมมัดไหมถึงละ
เอาวันนี้เสาเสาโทวันนี้
รออันก่อน
ได้เป็นตัวแทนบัวมา
มาน้ำการ วัดไปทิพเขาอีหยังค่ะพระอาจารย์
เออนั่นละ
ติดเงิน
เอาพี่เดี๋ยวพ่อไป
วางวางวางเทียเทียวางนับไปคือยังมีงานไปฮอดโคตรพูด
มองนี่แม่นบ่
มองนี่แม่นบ่ถามบ่ เออเจ้าที่ห้องเอา
มองนี่แม่นบ่
โอ้ยับไปยับไปพุ่นยับไปสุดๆพุ่นแล้วที่นี่
มองนี่แม่นบ่
ครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เงินล้านค่อยคาเนี่ย เงินแสนเงินล้าน
หอยใส่หันเลยหอยใส่แน่
ม่วนไปเฮ้ยได้ม่วนได้เด้อแม่นายกเสาอยู่ไหน ไปพูดไปพูดไปพูดจ้า มาตอกมาเอาไปนี่นี่มาจับ
นักอยู่ให้เขา ก็ นักอยู่
นะ
ยังมานับอยู่ยังมานับอยู่
เราน้ำหอมรถต้นพี่
มันมีจักใบไว้ที่ลุ่ม
บ่เด้อเสียใจค่ะลูกไปใส่ใส่กับติ๊บอักมันแล้ว
โอ้ยอยักษ์
เอาเอาใส่ยอเอาใส่
ยอยักษ์กระลันมาจักบ่
ยอยักษ์ที่ไหนนี่
เบิ่งดีๆเด้อ
เบิ่งยังไงว่า
ว่าหนู ว่างสันว่าว่าละ หรือนอนินว่ามันมีหางโอ้นอนิน
ได้รีบไปซื้อ
ตอนนี้ไหนก็อยู่หัวเขาใน
ใช่แสดงว่าแปดก็คือ แปดสามงวดสิมานี่
บ้านี่ดิอยู่ฟ้าที่เขา
จัดไป
อ่า
บ่มีบ่มีบ่มีสามบ่มีแปด
นะ
จักพักกันนั่น
ว่าสามของพันเนี่ย
นี่ว่าฟ้าที่เขานี่
แล้วเร็ว
ไปบุญบ้านนั่นเรามาให้ซื้อเลขรถเด้อว่าซั่น
แน่นอนเนี่ย
สามศูนย์
ไอ้ว่าแค่ไหนว่าท่านได้ย่อยอยู่เอ้าดึงน้ำกันเออเออเออ
เอามาเด้อกันโยก
เมียเราก็ได้ที่
เขียนโม่แน่
มาจากกันมาจากกันกินเสาไหมมาจากกันใต้เสาใต้บ่ใต้เสา
เอาไม่ออกไปไงเอาไม่ออกเดี๋ยวให้เอาไล่
โอ้ยขอหน่อยมากนะเอ้ย
เดี๋ยวจุ่มหัวข้างหลังก็
ออกบ่เอาหรือ นั่น
หาหมองตายบ่ ไปเร็ว
ต้องยาก
มีขา มีหาเล็บมือเขียนอีก
เอียงได้เสาต้นนี้ว่าที่นี่ ไม่ใช่ เอียงได้นี่ต้นนี้
ดีๆนะแม่ล่ะ ไปอยู่ใกล้คนกระยาดอยู่ดิ
เอาดีๆการเหรียญเด้อผู้ใดมีเหรียญผู้ใดมีแท่นทองเอาใส่ละเจ้าภาพเจ้าภาพ
ไป
เขียนชื่อเขียนชื่อนี่ครับ
เขียนไปอย่างดอก เขียนละ
เขียนเลยแล้วเขียนก็ได้
ฮะ
จังได๋ที่จะเอาเนี่ย
ใส่
มันหลุมกว้างมันเลย
นั่นเราบอก
เฮ็ดยาก
นะสี
อยู่แล้ววะทำงานดิ
จับจับไว้ก่อนเพิ่นย่าน
ไป
วางทุกต้นวางทุกต้นครับ
ยัดไป
ใส่จักหน่อยเนี่ยพี่
แม่นครับ
มามาเนี่ยมาเข้ามาเข้ามา
ที่ฟังฟังตะเวนตกเลยเออ
ครับ
เรียบร้อย
อาจารย์
รับไปเนี่ย
ใส่ในถาดแล้วล่ะ
จำไว้เด้อจำไว้เด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
มือแดงไปส่งปูน
เ
มือแดงปลูกเล็ก
ร่ำด้วย
ไม่ได้เห็นพัน
เนาะผู้ใดมีเหรียญเก่าๆเลยเนาะ
ไม่หมด
เก่าพยาวันบ่มาแล้ว
มีแต่ผู้ขากันกัดตีมีแต่ผู้ขา
มึงก็ใหญ่ไปหลุมหลุมแต่ละหลุมใหญ่ใหญ่ไป
พูดพูดอาจารย์ยันเป็นว่าจะมาว่าท่านเนี่ย
ของล่างนี่คือกัน
ว่าท่านเนี่ย
ลงทุกคนเลย
ได้ขูดไปยานี่เลย
น้ำท่วมพอปอแปดที่เดียวดีไปว่านี่เขาคำ
ได้แล้วมันใหญ่มาทั้งปีเลยน้ำได้น้ำ
ไปไม่เครื่องขาดเครื่องท่วมเครื่องเอาเอาพักเลยคนแห้งคือคือมือบ้านนี่มือแรงนี่ก้อนนี่
ใส่เฮาเขาไม่ใส่มันไม่ได้เยอะแยะกันไปเป็นยัง
โอ้เอาคือว่ามัน
แต่เขาบอกซากก็ให้เฮา
มันเตะไป
มันบริสุทธิ์ใจกับว่ามากเนาะ
คนให้ว่าสัน
บ้านครบหลุมไหมล่ะ หนุนหน้าหนุนหลัง วัดระดับน้ำว่า
เออมึงเห็นกองลงไปแบบผู้ช่วยเฝ้าเฝ้าแล้วเสาสิลม
นั่นบ่
หลวงผู้ใดผู้ใดอดีตก้อนเป็นนอนเด้อ
ไปครับ
ผู้ใดอยากใส่ก้อนเป็นนอนเด้
ย่อมเป็น
อันเราจ้องจ้องไม่โดนนี่เต้ย่อย่อมา
ลองมาย่อมเป็น
ยอมเป็นนอน
ไม่อยากไปไปเนี่ยได้เฮา เอ็ดมาเสียเที่ยว
เออ
ไป
มันจะไม่ตายแล้วเลยนะ
เดี๋ยวตั้งที่เที่ยงกันแนนบ่ล่ะ
แน่นแน่นแน่น
แนนจะเศร้าปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย
โอ้ยตั้งเตียงเนี่ยไป เอา
เอายัง
เอานี่
อันนี้จะมา